สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Let's go Friday ครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนี้เราจะมาเน้นที่วัดนะครับเราจะพาไปทั้งหมดสามวัด เดี๋ยวพาไปดูกันว่าสามวัดมีวัดไหนบ้างรับรองว่าเป็นวัดที่เออทั้งสวยทั้ง unseen และเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเริ่มจากวัดแรกนะครับวัดหงษ์ทองด้านนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีความ unseen ยังไงบ้าง
ในยุคสมัยที่วัดก็กลายเป็นแลนด์มาร์คดึงดูดนักท่องเที่ยวอาจจะเป็นเหตุผลให้คนรุ่นใหม่หันหน้าเข้าหาวัดมากขึ้นหรือจะเหตุผลใดๆก็ตามวัดกลางน้ำในจังหวัดฉะเชิงเทราอย่างวัดหงษ์ทองก็จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทราเหมือนกันครับโดยประวัติคร่าวๆของวัดที่มีอายุเกือบหกสิบปีแห่งนี้ได้เริ่มขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบโดยจัดตั้งเป็นสำนักสงฆ์หลวงปู่ปานหรือเจ้าอาวาสวัดคงคารามต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จึงได้ขออนุญาตกรมศาสนาตั้งเป็นวัดหงษ์ทองนั่นเองซึ่งการที่วัดหงษ์ทองตั้งอยู่ริมทะเลจึงต้องเผชิญกับปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะมาอย่างต่อเนื่องสิ่งปลูกสร้างหลายอย่างที่เคยตั้งอยู่ริมทะเลจึงถูกน้ำกินพื้นที่เข้ามาแต่มันกลับทำให้กลายเป็นไฮไลท์ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่อยากจะเห็นว่าวัดกลางน้ำหรือเจดีย์กลางน้ำมันเป็นยังไง
ซึ่งพอเราเดินเข้ามานะครับภายในบริเวณวัดเนี่ยจะมีจุดเอ่อที่ว่าเช็คอินจุดทำบุญนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นสกายวอล์กนะครับสะพานกระจกอยู่ฝั่งนู้นจะเป็นอาคารสิบสองชั้นชมวิวฝั่งนี้นะครับแล้วก็จะมีโบสถ์หรือเจดีย์กลางน้ำอยู่ด้านนู้นนะครับเราจะเริ่มไล่ไปดูทีละอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากเป็นสกายวอล์กก่อนแล้วกันครับไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เริ่มจากซื้อตั๋วด้านนี้ก่อนนะครับ เป็นรองเท้าสองคู่ครับแล้วก็
หกสิบ
ก็จุดชมวิวซื้อตรงนี้เลยไหมครับ อีกสองคนนะครับ
ร้อยหนึ่งค่ะพี่คนละห้าสิบกันมาค่ะ
ควรจะไปตรงไหนก่อนเอ่ย
อ่าไปข้างหน้าก่อนก็ได้ยังไม่ค่อยร้อนมาก
สะพาน ข้างหน้านี้เนาะขอบคุณครับ ได้ตั๋วแล้วนะครับก็เป็นรองเท้าคู่ละสามสิบนะครับแล้วก็ค่าขึ้นชมเนี่ยคนละยี่สิบบาทนะครับก็เดี๋ยวไปดูตรงสะพานกระจกก่อนแล้วกันครับช่วงนี้จะยังไม่ร้อน
ไม่ต้องถอดรองเท้า
ครับสวมสวมเลยนะครับอันไหนเอ่ยอันนี้
สีเหลือง
โอเคครับ
สวมทับรองเท้าเลย
ครับ
สกายวอล์กหรือทางวัดเรียกว่าซีวอล์กเพราะเป็นทางเดินลงทะเล เป็นทางเดินกระจกมีความยาว สี่สิบ เมตร กว้าง สาม เมตร โดยสุดสะพานแห่งนี้ นอกจากจะได้กราบไหว้สมเด็จองค์ปฐมพระพุทธรูปขนาดความสูงเกือบ ห้า เมตร ด้านหลังองค์พระพุทธรูปยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกอันสวยงามของเมืองแปดริ้วอีกด้วย
สกายวอล์กที่นี่นะครับหรือซีวอล์กก็คือจะเป็นสะพานกระจกที่ไม่ได้สูงมากแล้วก็จะไม่ได้น่ากลัวนะครับด้านล่างก็จะเป็นน้ำทะเลแต่ตอนนี้น้ำลงก็จะมองไม่เห็นพอเราเดินมาสุดทางเนี่ยก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปที่เราสามารถมองเห็นโบสถ์อยู่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นโบสถ์กลางน้ำเดี๋ยวเราไปดูโบสถ์กลางน้ำกันตอนนี้เรามาดูตรงจุดสกายวอล์กนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ทางเดินที่จะไปโบสถ์แล้วก็เจดีย์กลางน้ำนะครับก็ลงจากซีวอล์กแล้วก็เดินมานี่จะมีรูปปั้นเป็น ผีเสื้อสมุทรนะครับแล้วก็เป็นสุสาครพระอภัยมณี เด็กๆน่าจะชอบนะครับถ้าทุกคนจำมาได้นะครับสุสาครพระอภัยมณีนี่นักเรียนชอบมากตอนเรียนอยู่ พูดถึงเรื่องเรียนนี้รู้สึกแก่นะครับเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า
อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของวัดหงษ์ทอง นั่นก็คือเจดีย์กลางน้ำ โดยตั้งอยู่ในอาคาร สาม ชั้น ชั้นที่หนึ่งจะมีหลวงพ่อพุทธโสธรจำลอง และพระพุทธรูปอื่นๆอีกมากมาย ให้เราได้กราบไหว้สักการะกันนะครับ ส่วนชั้นที่สองเราจะได้กราบไหว้องค์พระแก้วมรกตจำลอง และหุ่นขี้ผึ้งของเกจิอาจารย์ชื่อดังต่างๆ อย่างหลวงปู่สด หลวงปู่ทวด หลวงปู่โต และเกจิอื่นๆอีกมากมาย ก่อนจะขึ้นไปชมเจดีย์สีทอง ผมขอพาเดินไปดูพระอุโบสถ หรือโบสถ์ของวัดหงษ์ทอง ซึ่งก็ตั้งอยู่ข้างๆของเจดีย์นั่นเอง โดยด้านในจะมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนัง แสดงเรื่องราวพุทธประวัติลงสีไว้อย่างสวยงาม และเมื่อเราเดินขึ้นไปชั้นบนสุดของอาคารสามชั้น จะได้พบกับเจดีย์สีเหลืองทองตั้งเด่นอยู่กลางทะเล นั่นก็คือพระธาตุคงคามหาเจดีย์ซึ่งเราสามารถเข้าไปชมด้านในได้นะครับ ด้านในมีแท่นบรรจุพระธาตุพระอรหันต์ในทะเล เป็นแห่งแรกในโลกอีกด้วย ซึ่งความงดงามของเจดีย์สีทองแห่งนี้คงไม่อาจบรรยายเป็นคำพูด หรือแสดงออกให้เห็นเป็นรูปภาพได้ ถ้ามีโอกาสแวะมาวัดหงษ์ทอง แนะนำว่าให้มาชมกันนะครับ อาคารกตัญญู อาคารสูง สิบสอง ชั้น ซึ่งด้านบนจะมีองค์หลวงพ่อโสธรจำลอง พระพุทธรูปปางเปิดโลก พระพุทธรูปต่างๆให้เราได้กราบไหว้ จุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดก็คือสามารถชมวิวทิวทัศน์ ทั้งวิวทางฝั่งทะเลอ่าวไทย ป่าชายเลน และอื่นๆได้อีกมากมาย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ จุดชมวิวชั้น สิบสอง ซึ่งมันสูงพอจะเห็นบริเวณรอบๆนี้โดยทั้งหมด ซึ่งด้านนี้เราจะเห็นเป็นป่าชายเลนถ้าน้ำลงเราสามารถเดินลงไปด้านล่างได้เลยครับ แต่ถ้าน้ำขึ้นมันจะกินบริเวณไปถึงชุมชนฝั่งด้านนู้นเลยแหละครับ ส่วนด้านนี้เราจะเห็นโบสถ์เจดีย์กลางน้ำและซีวอล์กแต่น่าเสียดายที่ตอนนี้น้ำลง ไม่อย่างนั้นคงเห็นโบสถ์และเจดีย์ลอยกลางน้ำกัน มองไปไกลๆจะเห็นภูเขาและก็เห็นชลบุรี ใครอยากเที่ยวชลบุรีว่ายน้ำไปได้เลยนะครับ จะได้ประหยัดค่าน้ำมัน ด้านบนนี้ยังมีกล้องส่องทางไกลให้ได้ชมวิวทิวทัศน์กัน โดยราคา สิบ บาท สอง นาทีนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกฝั่งกันดีกว่า ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นวิวทะเลเหมือนกัน แต่ตอนนี้จะเป็นทะเลสีน้ำตาลนะครับ และน่าจะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกอีกหนึ่งจุดที่สวยงามไม่แพ้ข้างล่าง อยากให้ดูตรงด้านนี้ครับ มองไปไกลๆจะเห็นเหมือนถนนที่วิ่งลงทะเล แต่นั่นเป็นเส้นทางเรือครับ ซึ่งเขามีบริการพาเที่ยวจากชุมชนด้านในวิ่งออกไปตรงทะเลอ่าวไทย เดี๋ยวผมรอดูก่อนนะครับ ว่าจะมีเรือผ่านมาให้ทุกคนเห็นหรือเปล่า อดใจรอนิดนึง ถ้าโชคดีอาจจะได้เห็นกันนะครับ และสิ่งที่รอคอยก็มาถึง เรือที่วิ่งผ่านทะเลสีน้ำตาล โล่งใจไปทีครับ นึกว่าจะไม่มีภาพให้ทุกคนได้ชมกันแล้ว เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกัน ขอตัวไปกินกาแฟก่อน ด้านล่างมีคาเฟ่วิวสวยๆอีกหนึ่งแห่ง ตามมาเลยครับ
แล้วพอเราไหว้พระเสร็จไปแล้วนะครับ เดิน Sea Walk หรือ Sky Walk นะครับหมดแล้ว เดินเอ่อเจดีย์กลางน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับอ๋อด้านบนนะครับ ที่เราไปเดินกันสักครู่นี้ก็เป็นจุดชมวิวขึ้นไปชั้น สิบสอง ได้ ส่วนที่ผมนั่งอยู่เนี่ยจะเป็นร้านกาแฟนะครับ ก็แก้วละห้าสิบบาท ซื้อกินได้รสชาติดีนะครับรสรสชาติอร่อยอยู่ วิวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นทะเลทั้งหมดเลย แต่ช่วงนี้น้ำจะลงนะครับ ถ้ามาช่วงเย็นๆพระอาทิตย์ตก หรือน้ำทะเลขึ้น เห็นเป็นสีฟ้าอะไรเงี้ยครับผมว่าจะสวยนะครับ และนี่คือวัดหงษ์ทองนะครับ วัดแรกของเราในทริปสามวัด เดี๋ยววัดต่อไปเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ ว่าเราจะไปวัดไหนผมรับประกันว่าเป็นหนึ่งวัดที่ unseen แน่ๆนะครับ ตอนนี้ผมขอตัวกินกาแฟก่อนชมบรรยากาศรอบไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวัดต่อไป วัดที่สองนะครับ ก็เป็นวัดที่มีความสวยงาม ผมว่าเป็นหนึ่งใน unseen ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะแทบทุกส่วนของวัดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นโบสถ์เป็นศาลาเป็นอะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะครับ นั่นก็คือวัดปากน้ำโจ้โล้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัดปากน้ำโจ้โล้แห่งเนี้ยสีทองทั้งหมดจะเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามผมมาด้านนู้นเลยครับ
วัดที่เป็นหนึ่งใน unseen ของประเทศไทย วัดที่มีพระอุโบสถสีทองหนึ่งเดียวในประเทศตั้งโดดเด่นอยู่ริมน้ำบางปะกง ซึ่งเป็นที่สะดุดตาและดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมแห่งนี้ นั่นก็คือวัดปากน้ำโจ้โล้ ซึ่งไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็จะเห็นแต่สีทองเหลืองอร่าม มีความสวยสะดุดตาเกินคำบรรยาย วัดปากน้ำโจ้โล้ สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย นับจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็อายุราวๆสองร้อยกว่าปีมาแล้ว จากข้อมูลของกรมการศาสนา ระบุว่าวัดตั้งเมื่อปีพศ สองพั สามร้อยสามสิบหก ซึ่งแต่เดิมเป็นสำนักสงฆ์อยู่ในสมัยอยุธยาตอนปลาย หน้าวัดมีคลองไหลผ่านมารวมกับแม่น้ำบางปะกง พื้นที่นี้เป็นที่ตั้งของทัพพม่า ซึ่งมีทั้งทัพบกและทัพเรือ ซึ่งพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นฝ่ายนำทัพมาชนะพม่าในศึกครั้งนี้ เลยสร้างเจดีย์ไว้เพื่อเป็นเหมือนอนุสรณ์แห่งชัยชนะนั่นเองครับ ความงดงามของอุโบสถสีทองด้านนอกว่าสวยแล้ว ด้านในก็มีความสวยสดงดงามไม่แพ้กัน ทุกอย่างเป็นสีทองทั้งหมด ตัวอุโบสถสร้างแบบก่ออิฐถือปูน หลังคาประดับด้วยพญานาคและธรรมจักรตรงกลาง มีบุษบกยอดฉัตร ส่วนบริเวณกำแพงแก้วชั้นนอกตกแต่งด้วยลวดลายธรรมจักรสลับกับโคมไฟรูปช้างสามเศียร เข้าไปด้านในอย่าลืมลอดใต้ฐานพระประธานเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับหลายคนอาจแปลกใจคำว่าโจโล คำนี้มาจากการที่พระเจ้าตากสินวางแผนรบเข้าโจมตีทหารพม่า โดยการโล้เรือมาตามลำน้ำเพียงคนเดียว ทำให้ทหารพม่าตายใจ แล้วให้ทหารซุ่มล้อมโจมตีอีกทีจนได้รับชัยชนะ เลยเรียกกันว่าเจ้าโล แต่ต่อมาเพี้ยนเสียงมาเป็นโจโลนั่นเองครับ วัดนี้ตั้งอยู่ในบริเวณปากน้ำ เลยกลายมาเป็นที่มาของชื่อวัดปากน้ำโจ้โล้ครับ
จะเป็นอนุสรณ์สถานของพระเจ้าตากสินนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณนี้หันหน้าบริเวณท่าน้ำนะครับ เดินออกมาจากด้านในโบสถ์สีทอง มุมนี้สวยมากนะครับกระแดดก็ร้อนมากด้วยตอนนี้
ภายในบริเวณวัดยังมีจุดไฮไลท์ที่เป็นสีทองอยู่อีกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นท่าน้ำซึ่งจะเห็นวิวสวยๆของแม่น้ำบางปะกง ซึ่งถ้าเป็นช่วงเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้น มุมด้านนี้คงสวยงามมากๆครับ เพราะแสงสีทองของพระอาทิตย์คงตัดกับแสงของตัวศาลาหรือโบสถ์ ด้านในยังมีศาลเจ้าแม่ ศาลตะเคียน หรือว่าศาลพระเจ้าตากสินอีกด้วยปิดท้ายกันที่พระพุทธรูปปางอุ้มบาทองค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่ด้านหน้า อย่าลืมเข้าไปด้านล่างนะครับ จะมีจัดแสดงภาพสี่มิติให้ดูด้วย ด้านในมีความสวยสดงดงาม สมคำล่ำลือของวัดจริงๆครับ
และนี่ก็คือวัดที่สองนะครับ วัดปากน้ำโจ้โล้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่ผมว่า unseen เลย เพราะว่ามองไปมุมไหนก็เป็นสีทองทั้งหมดเลยครับ โดยเฉพาะในโบสถ์เมื่อกี้ที่เข้าไปคือ ทองหมดทุกอย่างจริงสวยนะครับ ก็มีการทำบุญมีลอดพระอุโบสถด้านในด้วยนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นท่าน้ำนะครับ ก็เดินมาเล่นๆได้ ถ้าเป็นตอนเย็นบรรยากาศน่าดี แต่ตอนนี้กลางวันครับเที่ยงๆนี้แดดจะร้อนเลยนะครับ มีอนุสรณ์สถานพระเจ้าตากสินนะครับ แล้วก็มีส่วนต่างๆ ก็จะเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราไปต่อกันที่วัดที่สามนะครับ ของทริปนี้ฉะเชิงเทรานะครับ ก็เป็นวัดไหนเดี๋ยวรอติดตามชมกัน ตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางก่อน แล้วก็มาถึงวัดที่สามนะครับ ที่เป็น unseen ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ต้องห้ามพลาดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันกับวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ
ย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช วัดโสธรวรารามวรวิหาร หรือชื่อเดิมว่าวัดหงส์หรือในปัจจุบันเรียกกันว่าวัดหลวงพ่อโสธรได้ถูกสร้างขึ้นโดยไม่ทราบปีพศที่แน่ชัด แต่คาดการณ์ว่ามีอายุประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่าปี ส่วนตำนานขององค์หลวงพ่อโสธรไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัด มีแต่เพียงตำนานต่างๆครับที่เล่าขานสืบต่อกันมา โดยหนึ่งในตำนานที่แพร่หลายที่สุดก็คือตำนานพระห้าพี่น้องที่ว่ากันว่ามีพระพุทธรูปห้าองค์ลอยกันมาตามแม่น้ำสายหลักของภาคกลางทั้งห้าสาย หนึ่ง หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ สอง หลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา สาม หลวงพ่อบ้านแหลมวัดเพชรสมุทรวรวิหาร สี่ หลวงพ่อวัดไร่ขิง และสุดท้ายหลวงพ่อโสธรที่อยู่วัดโสธรวรารามวรวิหารนั่นเอง ความศรัทธาที่มีต่อองค์หลวงพ่อโสธรที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดที่อยากให้สำเร็จลุล่วง หรืออยากจะขอโชคลาภก็ต้องมาบนบานศาลกล่าวเอาไว้ครับ ซึ่งจะสำเร็จสมหวังตามที่ขอเอาไว้หรือเปล่า ผมไม่อาจจะบอกได้ครับ แต่จำนวนของไข่ต้มที่ผู้คนนิยมนำมาถวายแก้บน วางเรียงรายอยู่เต็มพื้นที่ที่เขาจัดเอาไว้ คงเป็นคำตอบสำหรับหลายๆคนที่มีความศรัทธาในองค์หลวงพ่อโสธรหรือวัดโสธรแห่งนี้ครับ
และนี่คือทั้งหมดนะครับของสามวัด unseen จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็จะได้วัดที่ช่างสวยงามวัดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ วัดที่มีมุมถ่ายรูปเยอะวัดที่มีคนเคารพบูชานะครับคลิปนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกด้านล่างได้ สวัสดีครับ